หนูทุวคนเลยหนูแดงสามตัวกระจรสองกระจรสองตัวเนาะเอาห้อยามตัวมีเท่อย่างกระเตะเลยตัวนี้ถือว่ามาแล้วสัตวนี้ทุกคนเลยอืมตะกั่งจะหมือแรกทุกคนโอ้โอ๋อตัวใหญ่เลยทุกคนเลยเลึกว่าหมานรอบนี้นะอืมผูกตัวนี้แ่โค้งง่ายหนึ่งโอ้โยผูุดๆโคโดปตะกั่งเลยทุกคน เพิ่มเติมทุกคนเลยตีเท่าไรฮะฟอทุกคนโอ้โหมีปลากังใหญ่เลยปลากังเยอะบ้าทุกคนเลยฮะกลับไปท่ายสบายดีอีเชองหนึงทุกคนเลยสบายดีทุกท่านที่กำลังติดตามและการเข้ามาเป็นกลังใจให้ซอบอทอนนะเอาทุกคนรีต่อจากคลิป ที่ที่แล้วทุกคนเลยคลิปก่อนนะเฮาซาป่า er ทุกคนเลยซาป่ากะ si พอตอนได้กินนี่แหละเดี๋ยววันนี้สิไปหายามกราฟทุกคนเลยพาทุกคนไปไปยามกราฟไปลุ้นน้ำเนียทุกคนเดูว่ามันสิได้หรือบ่ล่ะไปยามกราฟกะยามกราฟแล้วกะะลกะสีเมอร์สรุปป่าเฮ้ทุกคนได้เบิ้งนะเฮาพันได้ท่อเฮาเบิ้งทุกคนป่าเขากะอยู่พพละอยู่ทุบพพละที่พักเขาบันหางพพละเดี๋ยวไปยามเนี้ยทุกคนเลยยามกราฟเดี๋ยวก่อนรอเมอร์ทุกคนเลยเมอร์เมอร์นี้แหละ ยามกลับแล้วกับเมอร์เก็บเคยเก็บของเมอร์ทุกคนเลยปไปจังใดกับไปทีต่ตามฮับส้มเลยทุกคนเลยเพราะมันสิบบาทถือบอลละบาไล่เพิ่นไปก่อนแล้วมไล่เพิ่นยามก่อนไปลุยบาไล่เพิ่นไปยามเลยทุกคนเลยเดียด๋ยวคนลงมาจะถามเพิ่งนะเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้ว,อลวโอ้เรื่องเฮ้อไป<ะ>โอ้มาไปลุ้นดังต่อไปทุกคนเลย รออ้นเถิงนี่ทุกคนเลยกลับกะเฮาเซอร์ทางมากพร้อมทุกคนเลยวท้าสียามทางนี้ก่อนไนะด้ใช่หยุดด่าต่อกไปทุกคนเลยสีมานเธอจิบบะสีมานเธอรือบอดี bưng đằng này thôi này từ từ hồn chắc é u bỏ kì lớp bây mẹ men lì nó kì kinh đấy từ hồn đầy quá u mồi thôi này bá đằng may to thôi này bói ทุกคนเลยเบิ้งด่างไม่โตว่าไรเพื่นเฮาไปยามเมื่อกี้นี่กับบอลลูดนะเดี๋ยวเราไปยามด่างเทิงผมกี้นี่แยกกันยามทุกคนเลยเดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งด่างก่อน้านี่ด่างเสื้อเต้าอุ้มทุกคนเลยอด่างนี่ว่ได้เพื่อนทำไม่หยาบก่อนเลยได้เรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยเรียบร้อยหนูแดงโอ้หนูแดงทุกคนเลย

อย่างนั้นเลยอ๋อเสือแมวกินนั่นนะแม่ว่าผมแมนนเด้อเออขี้เราก้นขี้เราก้นสิเดี๋ยวน่างะตัวตัวน้านีงขี้มีไปทุกคนเลยไปเบิ้งด่างต่อไปได้ไหมนี่เลยไปไปเบิ้งด่างต่อไปเลยมาหนูแดงทุกคนในด่างนี้นะ ีีรอนนะเขวาว่าตามเขวาว่าซื้อตอหน้าตอนหนาไปสิถือได้ดังตอหน้าไนดะ้จ็คสิแมนโมเมนด้วไปยาบ่งเดียวนี่ะนะไปเียเบ่งดางนี้ก,ลกแลบลแลลกตกหอนฮึเลยดิยอาตัวดเฮ้ล้ตัวบงสาะขีอย,ยขอทุก เดี๋ยได้เนาะตกหอนโธ่ด่าเลยเนี่ยเนะมฆเต๋อวะเฮ้ยโอ้ชิไดเลย,ยแกบพอพูนน่เนาะเดี๋ยวมึงมันไปเก็บพวกไก่เดี๋ยวนี้แล้วนะน่าจะบอยไปวบวกไก่หัวซี่มองหนึ่น,นมันติดบ่านนีน่โอ้หอนพ่าดได้เลยเชี Oh, chửi được phần lùn Quân cái tè nó bán đấy Ừ Ừ, tè này, té, cả té À, phải bưng to tao hơi Cứ sơ phê hòn này Hòn bố Lùn đi đâu Ông ơi, thương nó hơi, thương nó hơi Hứ, con đấy Tròn. cái tròn cốt ừ. milet con bò con kilo conila hết này, con la a lola kilo in a sport port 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 con để มาแล้วมาจอนละจอนเ็น่หนน้อเป็นหนก็หนม่สบปะอ่โอ้ด่านนี้ไตเคอร์ทุกคนเลยหมาที่สิบดหลายคนมาเลยเปใช่ไหมเ็น่หอืมมันเนื้อบหลายทุกคนทางนี้เนี่ยคือทางคือทางอันโหดานใช่ไหมทางหลังบ้านหางทุกคนคือบหลายเนี่ยครซื้อถึงตัวนั้นนะ ไอ้ท <die> ุกคนไปยามดาไม้ต้ออีทุกคนเลยหากรได้จอนนึงทุกคนเลยมดอหนูแดงมาลุนดางนี้ทุกคนเลยหนูแดงอะลีฮะหน้าวอไปซ้กระดือหนูแดงฮะหากระทืด้อตัวง่ายได้เอาการได้ตัวนเอาไปเลยการมาทอนฮะ ตัวแดงดูแดงเลยมาเอาได้โอ้จัดการแดงเลยมาแล้วมาไปชื้อเลยจะนเดือดเตือนนะแดงลีโลมาทำลาจัดการทุกคนเดี๋ยวไปเบิกด่างตาน้าทุกคนเลยด่างตาน้าพุ่เดี๋ยวไล่จัดการเลยนะดูแดงมางละไมักทุกคนมาทุกคนเลยด่านี้เสื้อเปย์หอนเลย อาอกลับตัวคนรเลยทุกคนเฮ้ออะลรว้าโอ้ทุกคนเลยเรียบร้อยแล้วนะอู้หูหนูแดงอู้หนูแดงเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเขาจะเอาเขาเอาก็ทุกคนเลยโอเคโอเคเดี๋ยวผมอะไรเพื่อพยายามด่านข้างหน้าทุกคนเลยเอาเขาไปเอาก่อนนะอ่ะทุกคนเลย เาอาหยามกลับเมื่อกี้ทุกคนเลยได้หนูแดงสองตทุกคนเดี๋ยวทาเบิังบอลไล่เพิ่นไปหยามดังนั้นก่อนนะเพราะว่าแถวนี้เฮาเซอร์แถวมืดแถวนี้ทุกคนเลยต่อไปก็พุูดละอันประมาณแถวเซอร์แถวตู้บอบลที่พักกั็ทุกคนเลยเดี๋ยวทาบาไล่เพิ่นมาก,ก่อนมามเพิ่นมาแต่หยามกลับนะดังนั้นนะดังนั้นทุกคนเลยเดี๋ยวมันมันจีม,มารเลยบอลละเดี๋ยวทาเบิังก่อนจะหน่อย ามาไล่มาเลยคนเลยดอยให้มาเแค่มานปะมานนะได้เพื่อนี่โอ้กระจอนทุกคนเลยจรนี่นยด<น> αι, ได้สองตัวเลยจรสองไปหนูแดงกันสามสามตัวเป็นห้าปะห้าปะ,ปะทุกคนเดี๋ยวพยายามทุกคนมันเหรออาทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสีพาทุกคนพยายามทีผู้โยนหลังหลังบ้านหางทุกคนเฮา,าเซอร์ประมาณสัก สี่ด่างหรือสามด่างแล้วทุกคนเลยไปเดี๋ยวเมื่อเมื่อหยามทุกคนเลยตัวนี้ได้แล้วประมาณห้าลายทุกคนไปเอามานี่เป็นแรดานทุกคนอ่ะกดเลย นี่ตัวนี้กำหอดเลยมาไล่มันเข้าไปยามได้คือบอมาไล่บอมาถือเลยไปเดี๋ยวข้าไปยามดังพูดทุกคนตัวหน้าเพื่อละแถวนี้นะมีกราฟยู่สามดังทุกคนเลยถ้ามันสิทธืือบอละปั่นเดี๋ยวคนละดางเห็นปะนี่ถือเลยเดี๋ยวมาไล่เป็นข้าไปยามดังดังตัวหน้าเพื่อนะเดี๋ยวข้าวจะมายามดังทุ่นี่ปั่นได้คนระดางมาไล่เพื่นวาได้ thì tơon máy này thưa bố ơi, thật máy này, ok, thì tơn lại, hiển bò, thì tơn này tơn thôi, tơn tò na tơ nà, bò tò na tí, ờ, một thứ xăm, một thứ cho tất cả đây người, hoa bây giờ hoa của đi, vào mừng đào hoa ด่างหอกของบุตทุกคนเยโอ้ยบุตกเลยม้าดงเหวเลยือซ้ำนะปะพนเลยมานกาม่อินตู้พ่อทุกคนเลยนี่โกลมักพอดีฮอตตู้เลย เดี๋ยวเมื่อกีส้สรุปนูแล้วก็สรุปป่าทุกคนเลยเอาเกมเคองสิเมอร์นะนี่อาแดดแหมขนาดเลยแดดแจ้งๆเลยทุกคนเลยสรุปนูสรุปอีง่างเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับบ้านทุกคนเลย นี่ก็หอดที่พักเขาเรียบร้อยแล้วหอดในบ้านหางเลยนะในห้าสีสรุปนูสรุปป่าข้าเบิ่งทุกคนเข้าสิเก็บเครืองเก็บของเมื่อบ้านนะทุกคนป่าเขาก็ได้หลายทุกคนเดือยวว่ามานถือว่ามานนะทุกคนมารอบนี้นะมารอบรอบรอบนี้กับน้องสายทุกคนสองสองไอ้น้องนะมานทุกคนเลยหนุก็ได้หลายเติบทุกคนได้ห้าตูนะถือว่ามานและสนานทุกคนเลยบอกป่ากับมานทุกคนเลย มาเดี๋ยวเชิญเพื่งปูเพื่อปลากันทุกคนเลยปูปปปปปอันนั้นเราเป็นหนูทุกคนเลยหนูแดงสามโตกระจรสองกระจรสองโตเนาะข้าวหายามตะวมีเท่อย่างกระเต้เลยตัวนี้ถือว่ามาแล้ะสามนี้ทุกคนเลยเฮ้ทุกคนเลย,อ,ลเลยอันที่มานกว่าตัวนี้ละป่านี่ก็เห้าซับตั้งแต่ตอนมาทุกคนเลยตัวได้หลายตัวปะนี่โอ้ผมตัก้ก็ซีฮัลโลทุกคนป่ากังนะเกือบซ้ำหมดแล้วเนาะ สีโลฮาโลเพราะว่าทุกคนนี่เบิกสมนี้ทุกคนนี่เห็นเยอะเคืองกระปุกตัวนี้นี่นี่เขาตั้งสมนี้นะผูกปลาจะมืดทุกคนเลยอืผักกังจะมืดแล้วทุกคนโอ้โอ๋อหูหใหญ่เลยทุกคนเลยลึกประมานรอบนี้นะอืมผูกตัวนี้แต่โคบง่ายหนึ่งโอ้ยผูกทุกคนโนผักกังเลยทุกคนเลยหวานพลึกป้าทุกคนเดี๋ยวเก็บเกลี่เก็บของเดี๋ยวทากลับบ้านกันบ้านนี้ ไปเต็มนะฮะอ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวชอบปลาเสือเป่าได้ทุนเอาเมื่อบานได้เอามาแล้วพอเครื่องท่งเห้ยจ้าเลอู้ยเอามาเลยปีป่าน้วย เจเป่านะเฮ้ย huh. น uh ี่คนเลยปลาเข้ากันนี่โอ้ยเครื่องเป่าทุกคนเลยตีด้วยเลยปลาถกทุกคนโอ้โหมีปลากังใหญ่เลยปลากังเยอะทุกคนเลยนี่ปะโคตัวนึงปลาดุกเข้าไปเสียสะเห็นไหมเดี๋ยวมาดุกคนเลยัานี้เดี๋ยวสิเดินทางกลับบ้านก่อนทุกคนเลย ไปเดี๋ยวเอาสิถ่ายบรรยากาศตอนเดินทางกลับบา ain, ้านยิ่งฮอดบ้านยังถ่ายให้ทุกคนเลยแล้วก็ฮอทขึ้นฮอซ่านยังถ่ายฮอทขึ้นฮอซ่านทุกคนเลยไปลุยข้ออะไรเนี่ยไปทุกคนเลยขอทางกลับบ้านเลยขอเพิ่มแล้วอะไรกันบบ้านเลย จอเตอรผมก็หลายทีแล้วนะ เอาเลยอาเลยออแลมันไเอมันเล้มัาล้มนเอมสัตว์มีเลือโอ้ยไห้ผ่านขาวมาเช่นนี้เนี่ยไปดิไปดิโอมาดินมาเทลแลยเหมยยู่หาแล้วโอ้หมยคนมั่นละเหมยแต่คนป้าแลยคมามาเลยทีมาหาลมาแต่หาสักพูสัละมานเชยมานเชบ่งก่อน เออเอากระวิดมาไดทุกคนเลยมาเป็นยูเฮิร์ดเลยได้ป่ากันดิขังเว็นยูนคุนี่นี่แม่ขังไว้เลยอู้ปากังอืมพอเทุกคนชาดเลยบัตรนี่ดูก็เอาเอาเว้นแล้วทุกคนเลยฮะทุกคนเลยเดี๋ยวมอทุกอนชาดแล้วบัตรนี้กันดิเดี๋ยวคลิปนี้สตีฟ้าสำนี้ก้อนทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขอขอมอูลเผื่อทุกท่านที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายที่